ไม่ใช่
ลุงเพชรแหลมเปียบ
แหลมสิงห์ เนี่ยเพลงนี้ก็ใหม่อีกโอ้ย อ่ะมาครับ
ครับผม
ตั้งใจร้อง
ไม่บางทีเราร้องเพลงกันทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เอฟ ซี ก็อยากให้มีเพลงใหม่ๆมาร้องบ้างขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลยที่แนะนำเพลงมาให้พวกเราได้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ
ครับผม
เปลี่ยนมากบรรยากาศ
ตอนนี้ยังแสดงลิเกไม่ได้ก็ต้องแบบนี้ไปก่อน
คลื้นเคลงทั้งสตู
โอ้ยสบายเพลงเนี้ยฟังเนี่ยเด็กๆเราสองคนอ่ะ
เพลงอะไรเนี่ย
มึงรู้ชื่อเพลง หลงทางยังกลับบ้านได้ หลงรักปักใจ
สี่สิบพวงทำได้ไหม
ได้หัวร้อย
กลับไม่ได้
เพลงนี้
แน่นอน
ได้หัวเราะอีกแล้วกูเพลงนี้
พี่หลงทางรักกับยากนักเชียวนะบางอ่อนหัวใจของพี่นี้จร หลงแลมลอนหนทาง หลงทางยังกลับบ้านได้
ตามเมโลดี้เอ
จะดึกดื่นแค่ไหน ยังกลับได้เสมอ หลงรักจอมใจจะกลับได้นั้นไม่เจอหลงสนิทคิดเสนอหลงรักเธอเสียทุกนาที กรรมของเรา ทางรัก เวรยิ่ง รักเขานี
นี่่
ไม่พอ นอคน
ไม่ได้ทำนองด้วยไม่ได้เนื้อด้วย
ที่กลับ
ได้เลย
เอ้ยหลงทาง
เพลงมันครบเก่าไปเนาะ
ยังกลับบ้านได้ หลงรักหนักใจ กลับไม่ได้ น้อง เอ๋ยจะหลงอย่างนี้สักอีกกี่ปีไม่รู้เลย พี่หลงรักสามเชยหลงจังเลยหนทางรักเธอ
เต็ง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 ทุม
ครับผม ขอบคุณนะครับ
อันนี้เรื่องหลงรักเพลงอะไรนะ
หลงทาง
หลงจริงๆ
ขอบคุณพี่นิดเอฟ ซี ครับยี่สิบพวงหนึ่งพันบาทครับ
ขอบคุณมากครับ
มึงไม่เปิดจีวะหลงขนาดนี้
กรรมของเราที่ลงทางรัก เวรยิ่งนักลงรักเขานี
อืม
บุญไม่พอแล้วน้อง คนดี มีทางที่กลับใจ ได้ เลยหลงทางยังกลับบ้านได้
ไม่หลงคนเดียวพากูหลงไปด้วยเลย
หลงที่หนักใจ กลับไม่ได้ น้องเอ๋ยจะหลงอย่างนี้สักอีกกี่ปีไม่รู้เลย พี่หลงรักสามเชยหลงจังเลยหนทางรักเธอ ขอบคุณนะคร
ขอบคุณครับขอบคุณสูงครับขอบคุณกำลังใจนะครับสี่พวงที่มอบมาครับ
ับ ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่ติ๋มนะครับขอบคุณพี่แม่สุองนามนะครับขอบคุณพี่น้ำชลบุรีและขอบคุณคุณพี่นิด
ครับ
เอ เอฟ ซี ด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากครับ
ครับผม แม่วันนี้เป๊ะมากเลยเพลงในยี่สิบพวง
เป็นไงเป็นไหม
เป๊ะครับ
สุดยอดแล้ว
ถ้าถ้าเกิดไม่หลงทางอาจจะได้อีกยี่สิบพวงครบร้อยนะ
พี่หลงสองคำเมื่อกี้ยังเป๊ะอีกเหรอโอ้โห
มันไม่หลงคนเดียวมันพาเราหลงไปด้วย